พี่น้องมาเบิ่งความปลูกถี่ของมันอีเหลืองน้อยเนาะ ความปลูกถี่ ระยะตอกันนี่ละ บ่แม่นว่าหาเรื่องบ่ได้ บ่อยากเฮ็ดเวียกเด้ ให้พี่น้องเบิ่งซั่นเด้ ระยะตอมัน นั่นก็ห่างกันนี่ละ มันเป็นอีเหลืองน้อยเนาะ หัวมันบ่ยาวเกินไป มันก็เลยอยู่นำกันได้ มีน้อย มีใหญ่ มียาว มีสั้น คืออีเหลืองน้อย อีเหลืองน้อย ความถี่ห่าง ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งเอา
หัวส้นกัน
แต่ว่าตัวอื่นนี่ปลูกบ่ได้ คืออีเหลืองน้อยเด้พี่น้อง ทดสอบทดลองมาเบิดล่ะ ห้วยบงห้วยหยังกะแป้งดีอยู่ แต่ว่าปลูกที่แบบนี้บ่ได้ มักปลูกถี่ได้ ปลูกถี่ได้ มันดีอีกอย่างพี่น้อง มันคุ้มหญ้าได้ ส่ำนี่แหละพี่น้อง แนวโชว์ ไม่มีอะไรมาก นอกจากความถี่ให้ดู แค่นั้น ไม่ได้มีเยอะ หวัดดีจ้า กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เห็นว่าเป็นพี่น้องกันทางไกลก็ได้ พี่น้องชาวไร่นำกัน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ